สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพ่อน้องอิมอิม Channel นะครับ วันนี้เก็บมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับผม รถคันนี้จัดตั้งละ13 ตั้งนะครับ ได้ 130 ลัง รถประจำสวนของเรา นี้คุณปู่ศรีนวลปู่ของน้องอิมอิมกำลังตรวจเช็คเครื่องยนต์นะฮะ พร้อม วันนี้ ต้องลุยต้องล่ากันหลายรอบแล้วครับ วันนี้ รถพร้อม คนพร้อม ร่วมด้วยช่วยกันครับ เก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตอนนี้เราเริ่มทยอยเอามะม่วงที่เก็บแล้ว ไปแกะถุงออกนะครับ ครับ พอมาถึงบ้านเราก็ แกะ ถุงนะฮะ ปอกถุง ช่วยกันปอกถุงนะฮะ
เดี๋ยวเก็บลังเปล่า
นี่ แกะแล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้นะฮะ นี่ ลูกโตลูกใหญ่ สวยๆ ครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมงานยังลุยกันต่อนะครับ ทีมงาน ยังเหลืออีก 40 ลังครับผม ทาร์เก็ตเราอยู่ที่ 80 ลังครับวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกัน อีก 40 ลังครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับผม ตอนนี้เราได้ 40 ลังแล้วครับ จะไปส่งที่โรงให้เขาคัดก่อนนะฮะ แก่แล้วสวยงามมาก สีทอง 40 ลัง สวยๆ ครับ เราไปขายมะม่วงกันครับ ถุงมะม่วงที่เราแกะออกแล้ว เราจะผึ่งแดดไว้ 2-3 วันนะครับ ให้มันแห้ง เพื่อทำการพับและเก็บ แล้วนำไปใช้ใหม่
คือการโปรโมท